สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ไม่ใช่แห่งใหม่สิ เป็นแห่งใหม่สำหรับเราเนาะเพิ่งเคยมาครั้งแรกที่จันทบุรีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโฮมสเตย์นะคะ มันมีชื่อว่า ปลายตะวันนะคะ ปลายตะวันโฮมสเตย์นะคะ อันนี้ก็จะ มีห้องพักนะคะ แยกเป็นห้องก็คือมีห้องรวมนะคะ ที่มี ภายในเห็นเขาบอกจะมีห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูห้องนะคะ แต่ว่าที่เขาเล่ามาคร่าวๆก็โอเคใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ เขาจะมีกิจกรรมล่องแพชมเหยี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ร่วมทริปกับเขาในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ ว่าข้างในจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะคะ ไปกันเลย
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on the lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me.
ตาแดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่ภายในของโฮมสเตย์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ก็เริ่มจากตรงนู้นเลยเนาะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาตรงนู้นนะคะ เราก็จะมาเจอตรงนี้ที่รับแขกของเขานะคะ ที่รับแขกของเขาก็จะมีจัดสรรอาหารให้อย่างเต็มที่นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ จากนั้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เดินตามมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ห้องพักก็จะทำบ้านเป็นหลังนะคะ หลังนึงก็อยู่ได้ประมาณ 7-8 คนนะคะ ก็จะมีสีฟ้าสีตามนี้เลยค่ะ ที่เห็นนะคะ ตรงทางเดินก็จะเป็นลักษณะของ เนี่ยค่ะ เป็นไม้นะคะ ระแนงไม้นะคะ แต่ก็มีความแข็งแรงนะคะ ก็ จะดูบริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ ก็อันนี้มันเป็นน้ำป่าโกงกางนะคะ สีมันก็ค่อนข้างจะขุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ ถ้าใครอยากจะ พายเรือเล่นนะคะ ก็สามารถมาลงตรงท่าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถัดไปจากตรงนู้นนะคะ ที่พักตรงนู้นจะเป็นเครื่องเล่นนะคะ เราก็วางแผนกันว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันหลังจากที่เราไป ล่องแพชมเหยี่ยวกันนะคะ ก็พอดีค่ะ แดดก็น่าจะ ร่มมานิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนมาก ภายในห้องพักนะคะ อันนี้เราพัก กันที่เรือนสีส้มชมพูนี่นะคะ อันนี้ทับทิมทองหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอนนะคะ เรียงกันไปค่ะ เหมาะสำหรับมาเป็น the gang นะคะ the gang ครอบครัวมากันได้หมดนะคะ ข้างในมีทีวีตู้เย็นแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ นะคะตู้เย็น อันนี้เขาใส่น้ำมาแค่2 ขวด แต่เขาบอกว่าที่นี่มิกเซอร์ไม่อั้นนะคะ สามารถแบกมาได้ค่ะ แบกมาจากอันนี้
น้ำดื่มมีหมดค่ะ
อันนี้ห้องน้ำภายใน มีที่ระบายลม ออกก็โอเค ค่อนข้างใช้ได้ ค่าหัวต่อคน 1,600 บาทราคาของผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ เราก็อยู่ระหว่างเตรียมตัวนะคะ เตรียมจะไปล่องแพนะคะ ก็ขออนุญาตไป เตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าสักนิดนึงค่ะ ให้พร้อมสำหรับการเล่นน้ำต่อไปนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปล่องแพกันนะครับ แล้วก็จะมากับสาวๆน้องๆพยาบาลพี่ๆพยาบาลกันนะวันนี้เราจะพาไปล่องแพชม เขาบอกว่าเป็นเหยี่ยวแดงนะฮะ เดี๋ยวไปกันเลย
Inside my soul and I can't stop thinking of you, walking on the lonely avenue. Are you? Are you?
นะครับ ตอนนี้ระหว่างทางเราก็จะขึ้นรถรางกันมาแล้วนะฮะนี่ก็จะมีน้องๆพยาบาลนะ วันนี้เราจะพาเที่ยวกันไปเลยลุยกันไปเลย
โอเคครับ สมมติว่าเราเจอเหยี่ยวนะครับ ให้ขวักสี่นิ้วพร้อมกันอย่างนี้ครับผม
แบบไหนแบบไหน
อย่างนี้ครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
อ๋ออย่างนี้ไปเรื่อย
ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเหยี่ยวไม่สนใจ ไม่ถูกต้อง ถ้าสมมติเราเจอเหยี่ยวให้ทำแขนตึงๆอย่างนี้ครับ
อ๋อแขนต้องตึง
ทำแขนตึงๆเสร็จปุ๊บแล้วก็หงายมือนะครับ
ครับ
หงายมือเสร็จปุ๊บนิ้วเดียวรัวๆ
นิ้วกลางนิ้วเดียว
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คิดว่าตัวหนอนกำลังใกล้
จริงๆพี่จริงๆลองทำดูมันรู้สึกว่าเหมือนตัวหนอนกำลังใกล้ตายจริงๆผมจะโกหกทำไม
หนอนกำลังดิ้นครับผม หนอนดิ้นหนอนดิ้นหนอนดิ้น
ไงมันรู้สึกว่าหนอน
อย่าเรียกหลายนิ้วนะพี่นะอย่าเรียกหลายนิ้ว
สายตามันรู้สึกว่านิ้ว
มันเสียวครับผม
เฮ้ยนิ้วเดียวพอใช่ไหม
อ๋อนิ้วเดียวพอนิ้วเดียวพอ แหมพี่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะเครื่องเล่นนะคะ ที่ ปลายตะวันโฮมสเตย์กันนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นของเรานะคะ มีเครื่องเล่นหลายอย่างนะคะ มีตั้งแต่ อันนี้ที่กระโดดลงมานะคะเดี๋ยวก็จะมีคนกระโดดลงมา
พี่ที่มีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้พี่ระวังลื่นด้วยนะ
เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันเนาะก็
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะพี่นะระวังลื่นลื่นแล้วโทรศัพท์ตายไงจริงๆลื่นจริงเนี่ยบางทีเขาเดินแป๊บเดียวเขาก็ลื่นแล้ว
มันก็จะมีคนกระโดดลงมาแล้วอีกคนก็กระเด้งลงนะคะนอกจากนั้นก็จะมีสไลเดอร์
ไปดิตัวเองขึ้นไปดิ
อันนี้สไลเดอร์ค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะไป
หนูอย่าขึ้นตรงนู้นเยอะหนูเดี๋ยว
ถ่ายใกล้ๆ
น้ำมันดำเนี่ย
เพื่อที่จะดูเพื่อนๆที่เขาสไลด์ลงมานะคะ ว่าวิวจะดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
เน้นย้ำว่า
ยอดครับคุณผู้ชม เข้าริมเข้าริม
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue.
เดี๋ยวพุ่ง
Are you? Are you? Are you? My love so wild. Please give me a sign. My love so wild. Please give me, baby. My love so wild. Please give me a sign. My love so wild. Please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark.
All the lights go down, I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me.
หลังจากที่เราเล่น เล่นเครื่องเล่นจากโฮมสเตย์มาแล้วนะฮะเราก็ต้องมาล้างตัวสระผมกันตรงนี้นะครับ เอาเต็มที่ไปเลยเอาหน้าบ้านพักนี่แหละ
ครับสำหรับบรรยากาศในยามเย็นของโฮมสเตย์ปลายตะวันนะฮะอากาศก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ลมพัดเย็นสบายบรรยากาศก็ สบายๆชิลๆ slow life ไปเลยนะครับ นอกจากเราได้มาพักผ่อนกับบรรยากาศสบายๆสไตล์ธรรมชาติจากปลายตะวันโฮมสเตย์แห่งนี้แล้วนะครับเขายังมีคาเฟ่ ไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบดื่มกาแฟนะครับสำหรับกาแฟสดหรือเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะไว้บริการอีกด้วยห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำแล้วก็มีบรรยากาศที่สบายๆสไตล์ชิคๆกันไปเลยนะครับผม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับทริปนี้ของเรานะคะ ก็ปลายตะวันโฮมสเตย์นะคะ ตอนนี้เราก็ได้สิ้นสุดทริปของเราแล้วนะคะ ก็อย่างที่เมื่อวานนี้เราได้ทำการพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสถานที่พักแห่งนี้นะคะ ก็จะมีรีวิวในเรื่องของเครื่องเล่นแล้วก็ที่พักนะคะ ก็ที่พักนี้เหมาะสำหรับการที่มาเป็นกลุ่มแก๊งนะคะ ก็เหมาะมากๆ เพราะว่ามีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายนะคะ ถือว่าเป็นที่พักที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็ค่อนข้างจะบริการได้ดีนะคะ เอาใจลูกค้าแล้วก็ใส่ใจลูกค้านะคะ มีบริการหิ้วกระเป๋าตั้งแต่เข้ามาพักจนถึงขากลับก็มีเจ้าหน้าที่นะคะบริการเก็บกระเป๋าให้นะคะ ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าประทับใจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเที่ยวแบบเป็นแก๊งเป็นกลุ่มนะคะ ก็คิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน ก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะนำคลิปดีๆ มานำเสนออีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ